เอาสบายดี เอฟ ซี บ่าวเตียงบ้านนอกเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงมีอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อาหารสิงโตเนาะ เขาเอิ้นว่าซอยจุ๊พี่น้อง แจ่วเข้มข้นเนาะ อันนี้มันซี้นเนาะ อันส่วนนี้แม่นตับ อันนี้แม่นลูกโดดหมากแตงนี่ แจ่วบ่าวเตียงเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วเพียเนาะ สูตรเข้มข้นขนาดเลยนี่ มีใส่จอกมาพี่น้อง บ่าวเตียงสิจัดหนักพี่น้องเอ้ย กินซอยจุ๊จักบาดหนึ่งเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ มา เดี๋ยวบ่าวเตียงสิตั้งกล้องก่อนพี่น้องเนาะ กินนำกัน พู้นน่ะ อาหารสิงโตเด้อ โอ้ คักแท้พี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวมื้อนี้เนาะ คักเข้มข้น มา มาลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย ซอยจุ๊ตับหวาน กินกับบ่าวเตียงบ้านนอกพี่น้องเอ้ย เด้ แจ่วเฮาเนาะ ก็สิบังบ่เนาะ บ่บังติ เข้มข้นพี่น้องเอ้ย พู้น เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้จัดหนักเด้อพี่น้องเด้อ มา มากินนำกัน เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ ฝากติดตามผลงานบ่าวเตียงบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้อง มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คำแรกแหกมานเด้อพี่น้อง อืม ซอยจุ๊ ซี้นต่อนหนาๆ ปานเขา ใส่ลูกโดดหน่อยหนึ่งเนาะ ลูกโดดลูกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คักๆๆ นี่ หิวข้าวแฮงแล้วจนสั่นแล้วนี่พี่น้อง มา เบื่อมลงไป <coughs> อืม อืม คัก เบิ่ง แจ่วนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง อืม อืม คัก ลองตับพี่น้องเอ้ย หมากไหหลังตัวนี้ หมากไหหลังติดตับ ลงไปกับตับ อืม ตกละ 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 ตกละพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ อืม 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 ลืม ลืมพี่น้อง ลืม แก้ข่าวก่อน แก้ข่าวพี่น้องเลย โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง มา ลุยกันต่อ ซอยเปียงหน้าๆพี่น้อง เปิมลงไป จิ้มลงไป อืม มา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  อืม อืม บรรยากาศ ลูกเต้าพี่น้อง แกมตรงให้ตรงหน้าเด้อ ลูกเต้าลงไป บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเกือบปีปลายแล้วบ่ได้กินซอยจุ อืม อืม อันนี้แม่ง คันเทนะ อืม กระลึดกระลึดกระลึด ห่อพี่น้องห่อความหน้าเท่าไรจ้ะวะ หน้าใหญ่เนาะ ตับ ลูกโดด ลูกโดดเข้าไป นี่ คำโอะโอะแล้วเนาะ โอ้ ลาดเข้าไป แจ่วเพียลาดเข้าไป จุ่มทางลังเนี่ย พูดนะ พี่น้องเอ้ย อืม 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 พอต่อ มีแหงเงา กินซอยจุ อันพวกลูกเต้าเนี่ยเขาสิเอาลงไปไว้เด้อ เขาสิมาไว้เลยพี่น้อง มาเพไว้เลย นี่เจียวเพเนาะ คัก โอ้เผ็ดล่ะ เจอลูกโดด มา ตับปะเนี่ย อืม อันนี้มันมังคลัง กินข้าวนำกันเด้อตอนเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ อืม ข้าวเป็นไห้อยู่น่ะ แซ่บ อืม สุดยอด ขอโทษน้องไผ่ถ้าว่า บ่กินดิบพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ อืม บ่มีมะละ ลูกเตา อืม สิเบิดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย บักหลาย สำหรับใครที่ว่าเขาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามผลงานเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเตียงบ้านนอกเนาะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้เนาะ ภาษาลาวก็ได้ <coughs> เขียนว่าภาษาไทยว่าบ่าวเตียงบ้านนอก จะขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามผลงานเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้ คัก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  ตับ ลมเย็นเนาะ อืม เผ็ด คัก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  ห่อ เอาจีนห่อเนาะ เผ็ด ตับ โอ้ ขอโทษ พี่น้องเอ้ย อาหารสิงโต อืม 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 เผ็ดตอนใหญ่ เผ็ด เอา อิ่มละแบบ คักอะ สมอกสมใจเลยพี่น้องอะ บ่เบิดทำเนาะกินก่อน อืม เสียดายเด้ บ่มีพี่น้องมากินนำเนาะ เผ็ดแฮะ อ่ะ ขอขอบใจเนาะพี่น้องที่รับชมเนาะ อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศ อ้อมข้างเด้อ อืมเที่ยงไร่เที่ยงนาเนาะ มานั่งกินข้าวอยู่นี่เนาะเอาขอบใจหลายๆ